อีกหนึ่งหัวข้อที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเด็กๆที่เรียนเกี่ยวกับคณิตนะครับแล้วอยากจะไปต่อในเรื่องถัดๆไปก็คือเรื่องของการคูณพหุนามนะครับในโจทย์ข้อนี้นะครับ3ตัวอย่างหลักๆนะครับที่จะนำเสนอที่จะเอามาให้ดูก็คือการคูณพหุนามในการคูณเข้าไปในลักษณะที่เป็นวงเล็บแบบนี้ อย่างเช่นข้อที่ 1 แจกเลข 2 เข้าไปในวงเล็บแบบนี้ได้เลยนะครับ2คูณ5เป็นเท่าไหร่2คูณ5เป็น 10 เป็นเลข 10นะครับติดตัวแปรอะไรมาด้วย ติดตัวแปร x มาด้วยเนื่องจากมี x อยู่ในนั้นนะครับถัดไปนำเลข 2 คูณกันกับเลข 3 2คูณ3เป็นเท่าไหร่2คูณ3เป็น 6 ใส่เลข 6 เข้าไปเนื่องจากเลข 2 เป็นบวกเลข 3 ก็เป็นบวกด้วยถูกไหมคูณกันผลลัพธ์เป็นบวกก็ใส่บวกเข้าไปนะครับเสร็จแล้ว 1 ข้อนะครับข้อถัดไปแจก 7x เข้าไปในวงเล็บนะครับ 7x คูณ 2x เป็นเท่าไหร่7คูณ2เป็น 14 ผลลัพธ์คือเลข 14 แต่ใส่ตัวแปร x มาเหมือนเดิม นะครับใส่ตัวแปร x ไม่พอเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับต่างก็กำลัง 1 การคูณกันเมื่อฐานเท่ากันเลขยกกำลังนำมาบวกกัน กลายเป็นกำลังที่เรียกว่ากำลัง2นะครับฉะนั้นตรงนี้ตอบ 14x กำลัง2ถัดไปนะครับ 7x คูณอะไรต่อ 7x คูณกันกับเลข4 7 4เป็น 28 ใส่เลข 28 ไว้นะครับแต่มีตัวแปร x มาด้วยถูกต้องไหมบริเวณที่ ตรงนี้นะครับมีตัวแปร x ฉะนั้นก็ต้องติดตัวแปรที่เป็นตัวแปร x เข้าไปด้วยนะครับก็ใส่เป็น 28x ใส่เครื่องหมายบวกคั่นกลางเนื่องจากเลข 7 เป็นจำนวนที่เป็นบวกเลข 24 ก็เป็นบวกฉะนั้นก็เป็นบวก 28 โอเคไหมประมาณนี้จบแล้วข้อที่2นะครับถัดไปข้อที่3นะครับประเด็นตรงนี้ก็คือมันมีตัวเลขที่อยู่ชุดหน้าเป็น2ตัวเลขนะครับเราสามารถทำได้ด้วยการแจก x เข้าไปที่วงเล็บ แบบนี้ก่อนนะครับดูเป็นชุดๆไปก่อน x คูณ x เป็น x กำลัง2นะครับก็เขียนเป็น x กำลัง2 x คูณ2เป็นเท่าไหร่เป็นบวก 2x โอเคไหมเพราะเลข2เป็นบวก x ก็เป็นบวกเช่นกันถัดไปไม่พอนะครับเราสามารถแจกเลข3เข้าไปเช่นเดียวกันให้ตัวหน้ากับตัวหลังคูณทีละตัวนะ3คูณ x ก็เป็น 3x เขียนเป็นบวก 3x ได้เลยและ3คูณ2เป็น 6เป็นบวกด้วยเลข 6 อันนี้นะครับประเด็นของเราคือยังไม่จบในโจทย์ตรงนี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากตัวเลข2ตัวเลขที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตระกูลเดียวกันแล้วกันนะครับกำลังเท่ากันติดตัวแปรเหมือนกันก็คือตัวแปร x เราสามารถนำตัวเลข2ตัวเลขนี้มากระทำกันด้วยเครื่องหมายบวกหรือลบนั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นบวกทั้งคู่ฉะนั้น2บวก5นะครับ2บวก5เป็นไอ้ตัวที่2บวก3เป็น5นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น5แล้วติดตัวแปร x มาด้วยแล้วก็เขียนบวก6และ x กำลัง2ด้านหน้าตามปกตินะครับตรงนี้ก็คือคำตอบแล้วนะครับเด็กๆถ้าคิดว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็เซฟเก็บไปดูได้ยังไงจำเป็นมากๆนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ